สาธุปู่เด้อลูกหลานเขมราฐ มากราบไหว้ปู่มื้อนี้นะครับอยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเด้อปู่เด้อสาธุ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับ มื้อนี้มาตลาดของปลาริมโขงคือเก่าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสิพาเลาะเบิ่งถนนคนเดิน นะครับมันสิมีจัดทุกวันเสาร์นะครับพี่น้องนี่คือ สุดเขตแดนสยาม นะครับ เขมราฐธานีนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ครับพี่น้อง นะครับ ถนนสายวัฒนธรรมถนนสาย อีหยังของข้าเจ้าเอิ้นถนนสายอัน <coughs> สายวัฒนธรรม แล้วก็ ถนนคนเดินแบบเชียงคานนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับมันอยู่ทางพูนนะครับพี่น้องคุณ นะครับอยู่ทางพูนละ แต่พาไปเบิ่งก่อนจังสิมาเลาะตลาดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวมาดูตลาดของป่าด้วยกันวันนี้มีอะไรบ้าง นะครับพี่น้องสั่งอิหยังมาเนี่ยนะครับ เมื่อวานมาทายทั้งนี้มื้อนี้มาทายทั้งพี่ครับพี่น้องนะครับเบิ่งบรรยากาศได้หลายมุม ของอำเภอเขมราฐเท่านะครับฝั่งแม่น้ำโขง นะครับ นี่ บรรยากาศสวยๆ ย่ำสวยย่ำสวยบ่เป็นเศร้าแล้วครับสวยแล้วครับ อ่ะ ไปดูกันเลยนะครับวันนี้พุ่นสิพาไปเบิ่งวัดอยู่ข้างกำแพงวัดเขาเจ้ามีรูปภาพประติมากรรมเขาจะวาดภาพไว้งามๆ นะครับนี่มาไหว้ปู่ซะก่อนนะครับ ไปกันเลย อันนี้คือถนนสายวัฒนธรรมนะครับ หรือ ทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์จะเป็นถนน คนเดินนะครับ คล้ายๆกับเชียงคานนะครับพี่น้อง อันนี้คือถนนสายวัฒนธรรมเขมราฐธานีนะครับ นี่นะครับขึ้นไปในตัวเมือง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประติมากรรมฝาผนัง นะครับจากศิลปิน นักวาดนักเขียนของอำเภอเขมราฐเท่านี้แหละพี่น้องนี่นะครับ ตะวันออกสุดเขตแดนสยามนะครับ อุบลราชธานีนะครับ ทางนี้ลงมาก็จะเป็น ฝั่งโขง นะครับ บรรยากาศพี่น้องครับมาเลาะของปลาแล้วก็มาเบิ่งตลาดน้ำ มารอตลาดของปลาแล้วก็มาเบิ่งอัน ริมแม่น้ำโขงน้ำมาเบิ่งถนนสายวัฒนธรรมน้ำนะครับพี่น้อง ทุกวันเสาร์ครับจะมีถนนคนเดินอยู่ตรงนี้นะครับผมยาวกันไปหมดเลยนะครับ นะอาจจะเห็นในคลิปใน เพจเยอะอยู่นะครับมื้อนี้อาจารย์ลอยกับขออนุญาตมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกรอบนึง นะครับ โอ้มีหดงัว โขงก็มี อันนี้อะไรหินลอยฟ้า หินลอยฟ้าชมรมถ่ายรูปอ๋อหินก้อนนี้ลอยฟ้าเหรอ นี่นะครับ งัวผู้ใดล่ะคือหูแต่นี่ในโลกว่า คือหูแต่ เอ๊ะ <laughs> งัวโขงงัวโขง เบิ่งโขงณเขมราฐ นะครับจุดชมวิวจุดถ่ายรูปนะครับ ตอนนั้นก็จะเป็น จุดอะไรอีกที่หนึ่ง นะครับ อันนั้นก็จุดชมวิวจุดถ่ายรูปเหมือนกัน นะครับ ไปขึ้นไปเบิ่งทั้งเครื่องแป๊บหนึ่งพี่น้อง หมับหมับหมับ คือหูแต่งัวผู้ใดนี่ <coughs> ไอยังไม่หายเลยอาการไอพูดกับตลาดที่ต้องหนาบนพี่น้อง ตลาดของป่าตามฤดูกาล อันนี้จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ จะเป็น สถานที่มองเห็นโล่งมากเลย นะครับ แนมไปใส่ก็เห็นครับมองนี่ครับจุดนี้กว้างแห้งกว่าหมู่ ครับกันข้างบนก็ มุ่งหน้ามุกดาหารนะครับพูน ถ้าลงมาข้างล่างก็มุ่งหน้าอำเภอโขงเจียม นะครับไปช่องเมฆพลพี่น้องคุณทั้งคุณ เมื่อวานจานรถไปถ่ายอยู่พูดครับผมหมอกสะพานพุ่น มานี่เลยมาเก็บภาพบรรยากาศทั้งนี้ให้เบิ่งอีก โอ้นี่งัวหมูเพิ่นอยู่แบบไหนอะ งัวโขงงัวโขงพี่น้อง วัวแม่น้ำโขง <laughs> งัวไล่เสือก็มี นั่นน่ะวัวไล่เสือ ซุ่มไปก่อน โอ้ไล่คือเสือนี่ บัวแม่น้ำโขงครับ เดี๋ยวลงไปหาหมูละหมอเนี่ยก็ว่างั้น สูงริบหลิวเลย บรรยากาศ ริมโขง พี่น้องฝั่งซ้ายอยู่ทั้งพุ่นนะครับพี่น้อง นะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นสป.ลาวนะครับ โอ้ ไปเลาะตลาดกันต่อ ไปดูของป่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับของป่าริมโขง พามาเบิง บรรยากาศ สุดเขตแดนสยาม นะครับอำเภอเขมราฐธานี นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับบรรยากาศ ริมฝั่งโขง ดอกจานออกแล้วครับพี่น้องงามงามพุ่น ไปดูตลาดกันดีกว่า ไปกันต่อเลย มาหอดตลาดระบาดในแม่งแข้งใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่แม่งแข้งขาปูบอกเขาเจ้าเอิ้นตำเจียวเนาะ
มันอีนางมัน
แม่งแข้งขาโจนะครับ
บ่โจ้โจ้อีนางมันไปแล้วบ่คือว่าสิไป
นี่จีโปมเพิ่นสั่งมา3ถุงแต่ว่ามี2ถุงให้แม่เราโทรนำอยู่เดี๋ยวนี้ โทรนำบางแม่เอาอีกถุงหนึ่ง เพิ่นสั่งมา3ถุงนะครับพี่น้องนี่ครับจีโปมใส่ขี้แล้วหนึ่งแล้ว นะครับหนึ่งไว้แล้วไม่แต่จะเอาไปทอดเอาไปขัวได้ต่อเลย อีกถุงหนึ่งนะแม่เด้อ จ้าเพิ่นโทรนำอยู่นะครับ จิโปม วันนี้มีออเดอร์3ถุงนะครับ จิโปมนะครับ นี่มาเอาให้เพิ่นก่อน ส่งให้เพิ่นก่อนบัดนี่ แมงแคงนี่ก็งามงาม ยังใหม่ๆอยู่ครับ ยังไต่ง่วงๆอยู่ในแมงแคงนี่ ไป เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอันเขียดน้อยซะก่อนบัดนี่
เขียดน้อยอยู่นี่มีจ้ะ
เขียดน้อยลวก อันเพิ่นลวกให้แล้วทั้งหมด ใส่ถุงไว้แล้วแม่ อ๋อ เจ้า หอยจูบ หอยจูบ หอยเดือ หอยเดือ ในบะกอยักษ์ เกาลัดยักษ์ เกาลัดยักษ์ หอยไง หอยจูบ หอยจูบ หอยเดือ นี่นะครับ บักหอยโข่ง หอยนา ปลาย้อน ปลาแห้ง ปลาสดๆก็มี สดๆก็มี มันแซงก็มี อันนี้บักหอยขี้กระต่าย
แม่นจ้ะ
หอยนานะครับ หอยนา หอยโข่ง หอยขี้กระต่าย นี่สวยๆเลย บักหอยจูบก็สวยๆเลย อันนี้ก็หนังควายจ้ะ นี่หนู หนูก็มีครับมื้อนี้ หนูก็มี อย่างงามเลยหนู ผักหวาน เห็ดบดนะครับ หน่อไม้ บักหอยจูบ ของป่าตามฤดูกาลนะครับ เอาอัน นี่เนี่ย น่องงัวเอาให้เนี่ย น่องงัวโลหนึ่ง เอางามๆเด้อ นี่บ่ ตัวไหนงามๆ เอาเลือกงามๆให้ผมนะ น่องวัว 1 โล อันนี้จะเป็นสมองนะครับ อันนี้จะเป็นน่องวัวนะครับ อันนี้จะเป็นหมูป่า โอ้ มีไฟ 24 พร้อมทั้งนั้น แน่นอนขนาดเลย <laughs> ดูหม้อพร้อม เอา ว่ากันไป ความเชื่อส่วนบุคคล เอาอัน สิไปเอาเขียดน้อยก่อน เออ เอาถุงงามๆให้เด้อ ตัวใดใหม่ๆงามๆนะ ตัวนั้นล่ะ งามแท้แม่นบ่นี่ งามส่ำเจ้าของบ่ เออ โอเค ไปซะนะ อู้ เขียดโม่เจ้าคืองาม เมื่อวานข้อยได้เขียดโม่สองถุงสามถุงไปส่งเพิ่น มื้อนี้มีผู้ใดสนใจเขียดโม่บ่ ไข่มดแดง เอา ไปเบิ่งต่อทางพุ้น บักส้มหม้อก็มีตัวนี้ บักส้มหม้อ บักกะบก ไข่มดแดงนะครับ นี่ใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ สั่งมาได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เขียดโม่ เขียดน้อย กะปูนะครับ โอ้ย เขียดเต็มโดงเด้งโดงเด้งเลยเขียดโม่ สละสั่งเขียดน้อยเพิ่นไว้สองถุง ตัวเพิ่นลวกให้แล้ว สิเอาส่งแช่เย็นไปเลย หอยขี้กระต่ายหอยนามาอีกแล้ว กระปูกระแป้ง กระปอม ปลาไหล นี่ปลาไหลหรือว่าเอียน สลาของข่อย2 ถุงเด้อ นี่ครับเขียดหน่อยนะครับเพิ่นลวกให้พร้อมตัว เพราะว่าสิแช่เย็นไปนะพี่น้อง ก็เลยมันมีแบบลวกก็เลยเอาแบบลวกเด้อครับเด้อสำหรับคุณพี่ที่เพิ่นสั่งเขียดหน่อยมา2 ถุง นะครับนี่นะครับขอบคุณครับ หนูก็หนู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 อันนี้น้ำผึ้งครับนี่ น้ำผึ้ง อ่ะโอเคบาทนี้คือสิครบแล้วล่ะ ครบแล้วสิไปส่งเพิ่นก่อนนี่ยังครับนี่ โอ้น้ำอ้อยครับน้ำอ้อยน้ำตาลน้ำหวานจ้า เอาโอเค นะครับคลิปนี้ก็สิซ้ำนี่ละบาทนี่โอ้หวายก็มี
แต่มันได้ลำพวกกูอยู่
หวายก็มี นี่ไงเขียดแห้งมีนะเขียดแห้งนะปลาแห้งก็มีนะ บางท่านอาจจะถามว่าปลาแห้ง มีอะไรบ้างปลาเสี่ยมแห้ง เขียดแห้งนะครับ
ไปมันสิใจก็ ไปกันกลางเดินนี่ก็ได้
อันนี้หนังเค็มมัดยาว
กูเอาอีหลี
นะครับมัดสั้นมัดยาวมีหมดเลย
มันก็บ่ได้ใหญ่กว่ากูปานใดดอกวะ กูใส่อีหลีแล้ว
เอาว่ากันไป <laughs> นี่แหละมันจะสดๆธรรมชาติสดๆปลารสสิมาเห็ดแห้งมั้งนี่
แม่นจ้า
โอ้ นะครับ โอเคขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้นะครับเอาไว้สำนีก่อนพี่น้องนะครับผู้ใดอยากได้อะไรก็จังทักมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ